ลงุงภูเขานา,าราโยปีสองหนึ่งนะครับเป็นแป้กลิ่งวัดถ้ำกองเพจังหวัดอุดรธานีครับปีสองหนึ่งครับลุงภูเขาว่งนี้ปล่อยออปล่อยเก้าร้อยครับผู้ลงุงภูเขานา,าราโยนะครับวัดถ้ำกองเพจังหวัดอุดรธานีปล่อยเก้าร้อยครับ องนี้ก็คือพระครูธ,ธรรมสุนทรหรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเหรียญปีหนึ่งเจ็ดครับหลวงพ่อสุดองนี้เป็นพระอาจารย์ของจอมจวนตีใหญ่จอมจวนขมังเวทนะครับปีสองสี่สองห้าที่อยู่ในเวลาน้นที่โดนคดียิงตายหลวงพ่อ,อสุดวระกาหลงปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญปีหนึ่งเจ็ดองนี้ปล่อยสองพันเจ็ดครับ หงนี้ห้งปูบวรั้วกลางบางแก้วครับปีปีหนึ่งหนึ่งเก้าจังหวัดนครปฐมครับห้องนี้ปล่อย600ครับ,น 600, รบสนใจติดต่อ086ย6 6ปดหกนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและไอเดียลายด้วยนะครับขอบคุณครับ